สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้ครับผมเดี๋ยวเราจะมารีวิวเกม One Punch Man The Strongest นะครับผมเกมนี้นะผมก็เปิดมาได้สักพักแล้วนะครับผม ก็ เราจะมาเริ่มรีวิวกันตั้งแต่หน้าแรกเลยนะครับ หน้าแรกนี้ก็มีภาษาไทยนะครับผมเกมนี้มีภาษาไทยนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ ถ้าใครยังไม่เป็นภาษาไทยก็คลิกเข้าไปที่รูปโลกนี่นะครับ อันนี้นะครับ แล้วก็เรียกภาษาไทยนะครับ นอกนั้นก็จะมีล็อกอินนะครับผมต่างๆนะครับ ก็เราเข้าไปในเกมเลยนะครับผม เกมนี้นะผม ลิขสิทธิ์แท้นะครับ ก็มีเสียงเพลงแบบเดียวกับในอนิเมะเลยนะครับ นี่ครับผม นี่ก็คืออวตารของผมนะครับ ผมก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับผมโดยการคลิกเข้าไปที่ ตรงรูปภาพนี้นะครับ แล้วก็ คลิกเปลี่ยนได้เลยนะครับนี่ผมจะเอาตัวไหนก็คลิกเลยนะครับ นี่ผมจะเปลี่ยนให้ดูนะครับผม นี่นะครับผมเปลี่ยนได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวตั้งแต่ ตัวละครนะผมตัวละครก็คือการอัปเกรดตัวละครนะครับ ก็จะมีจัดทีมนะครับผมแล้วก็อัปเกรดตัวละครนะครับผมอัปเกรด skill ปลดล็อกขีดจำกัดนะครับผมตรงนี้นะครับก็ มาทำได้ตรงนี้เลยนะครับผมจัดทีมนะครับผม แล้วก็จะมีประวัติตัวละครด้วยนะครับ แต่ว่ามันต้องเวล 41 นะของผม เวล 29 นะครับผมก็ยังอีกนานนะครับ ตัวละครก็จะมีแค่นี้นะครับ กระเป๋าก็คือของไอเทมที่เรามีนะครับ ไอเทมที่เรามี นะครับ ส่วนตรงนี้นะผมไซตามะนะครับ ไซตามะนี่ก็คือเป็นลูกเล่นเสริมเฉยๆนะครับ ก็ เป็นการอัปเกรดเหมือนกันนะครับแต่ตรงนี้ของผมยังไม่ปลดล็อกก็เลยไม่รู้ว่า มันเอาไว้ทำอะไรบ้างนะครับ ก็เราข้ามไปเลยนะครับอันนี้เพราะว่า ไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงนะครับ ต่อมาก็คือภาพนะครับภาพก็คือตัวละครทั้งหมดนะครับ ตัวละครทั้งหมดที่มีในเกมนี้นะครับนี่นะครับผม ก็เยอะอยู่นะครับเยอะอยู่นะครับ ส่วนใหญ่นะครับผมตัวละครในนี้นะครับผมก็จะเป็นตัวละครใน ภาคแรกนะครับผมภาค2ยังไม่เห็นนะครับ น่าจะไม่มีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม costume อะไรก็ยังไม่ปลดล็อกนะครับ combo ก็คือ เป็นแบบตัวละครที่มันแบบ อะไรล่ะมันแบบเชื่อมกันนะครับผม มันก็จะได้เอฟเฟกต์พิเศษนะผมเช่นค่าพลัง HP เพิ่ม 10% นะครับ หรือพลังโจมตีเพิ่ม 10% อะไรก็ตามนะครับก็จะมีขึ้นนะครับ ก็จะได้เอฟเฟกต์ตัวนี้ไปนะครับ นะครับผมประมาณนี้นะครับ ข้างล่างก็จะมีประมาณนี้นะครับผมนี่ก็คือภารกิจนะ ภารกิจรายวันนะครับผม แล้วก็ภารกิจที่จะให้เราทำนะครับผมเช่น อัปเกรดตัวละครพอเรากดอัปเกรดตัวละคร5ครั้งนะครับผมพออัปเกรดปั๊บมันเราก็จะได้ของรางวัลตามที่มันเขียนบอกนะครับ ผม ประมาณนี้นะครับ ก็ข้างล่างก็มีแค่นี้นะครับผมต่อมาคือ ร้านค้านะครับผมร้านค้าก็แน่นอนครับขายของ พวกไอเทมอัปเกรดตัวละครต่างๆนะครับ แล้วก็ระบบเติมเงินนะครับผมอันนี้ก็ให้กดฟรีได้นะครับเราก็กดนะครับ ก็แนะนำนะผมถ้าใครเข้ามาเล่นนะผมก็ให้แนะนำเข้ามาที่ร้านค้านี้นะครับ เพราะว่าทุกวันมันจะมีของแจกนะครับ นี่นะครับผม ของแจกต่างๆนะครับ นี่ครับผมเช่นอันนี้นะครับ พลังงานนะครับผม พลังงานนี่เป็นสิ่งที่จำเป็นมากนะครับ เพราะว่าเราต้องใช้ถ้าเราไม่มีพลังงานมันก็จะเล่นไม่ได้นะครับ ต่อมาก็คือโบนัสนะครับผมโบนัสก็คือ อะไรล่ะคล้ายกับแบบเราเข้ามาทุกวันนะเราก็มากด เช็คชื่อนะครับเราก็จะได้ของรางวัลนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ก็แจกของรางวัลนะครับผม ส่วนใหญ่ข้างบนนี่นะครับผมมันก็คือการล็อกอินนะครับ ล็อกอินแล้วก็ได้ของรางวัลนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม นี่ล็อกอินนะครับผมล็อกอินครบ7วันนะครับ เราก็ได้ของรางวัลทุกวันทุกวันจนครบ7วันนะครับประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม ส่วนตรงนี้นะครับผม ส่วนตรงนี้ก็จะมี การตั้งค่านะครับผมการตั้งค่าต่างๆนะครับผม ก็ การตั้งค่าต่างๆนะครับแล้วก็จะมีโค้ดรางวัลนะครับ ใครที่โหลดเกมนี้มาครั้งแรกนะครับผม เขาจะมีโค้ดส่งมาทางข้อความนะครับ ก็ให้เพื่อนๆลองเข้าไปเช็คดู นะครับแล้วก็โค้ดมาใส่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เราจะได้ของรางวัลนะครับ อันนี้ผมไม่รู้ว่าได้ทุกคนหรือว่าได้เฉพาะคนที่กด อะไรล่ะ กดลงทะเบียนล่วงหน้านะครับอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไป เล่นเกมนะครับผมสักตาสองตานะครับ เราลองเข้าไปเล่นเกมดูนะครับ เราลองเข้าไปเล่นดูนะครับ นี่ครับผมเดี๋ยวเราลอง เข้าไปเล่นดูนะครับ เกมนี้นะผมเราไม่สามารถใช้ตัวละคร ไซตามะได้นะครับมันจะเป็น อะไรล่ะ skill ให้เรากดนะครับผมนี่ครับผมเห็นตามภาพเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดให้ดูอันนี้ผมกด auto ไว้นะครับเกมนี้กด auto ได้นะครับ แล้วก็เร่งความเร็วได้นะครับอันนี้ผมจะเร่งความเร็วนะครับ นี่ครับผม นี่เลยนะครับ ก็อันนี้ผมก็กด auto อยู่นะครับ นี่ผม cutscene แบบเดียวกับในอนิเมะเลยนะครับ กดข้ามก็ได้นะครับแต่เราจะให้เพื่อนๆได้ดู เนี่ยผมเป็น skill แบบนี้นะครับ โผล่มาแล้วก็อัดหมัดเดียวนะครับแล้วก็ หายไปเลยนะครับ ก็ เราไม่สามารถเอามาเล่นได้นะครับ เพราะถ้าเราเอามาเล่นมันก็จะไม่ได้อัดหมัดเดียวไงใช่ไหมมันก็จะไม่เหมือนกับในการ์ตูนไงนะเขาก็เลยต้อง เอามาเป็น skill แบบนี้นะครับ นี่ผมชนะแล้วนะครับ นี่นะครับผม นี่เลยนะครับผมเราเข้าไปเล่นอีกครั้งนะครับ นี่นะผมหรือว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนนะผมขี้เกียจรอนะครับเราก็สามารถกดข้ามได้นะครับ ข้ามปึ๊บ มันก็จะ ตัดไปตอนเราชนะเลยถ้าเราแพ้เราก็แพ้ไปเลยนะครับประมาณนี้นะครับ ก็แต่ว่ากดข้ามมันจะใช้ได้เฉพาะด่านที่เราผ่านมาแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เนี่ยผมนี่ก็คือเกม One Punch Man นะครับ นี่นะครับผมประมาณนี้นะครับ ก็ จัดทีม อันนี้ก็คือแสดงให้เราเห็นนะครับหมัดทะลวงนะครับผมถ้าเราคลิกเข้ามามันจะแสดงให้เราเห็นว่าด่านนี้มันมีบอสตัวไหนบ้างนะครับนี่ครับผม บอสแต่ละตัวก็จะเป็นตัวละครในอนิเมะนั่นแหละนะครับ ก็จะมีด่านมีเนื้อเรื่องอะไรให้เราได้เล่นนะครับ แล้วก็เพลงประกอบแบบเดียวกับในอนิเมะนะครับ เนี่ยผมนี่ก็จดหมายก็จะมีของรางวัลต่างๆนะครับ ประมาณนี้นะผมเกมนี้ก็สามารถโหลดได้ทั้ง iOS และ Android นะครับ ถ้าใครสนใจก็ลิงก์ใต้ล่างคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้ล่างคลิป นะครับผมประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบนะครับผม ก็อย่าลืมนะครับผมโหลดมาเล่นกันนะครับ ก็ สำหรับวันนี้นะครับผม ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe นะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอบคุณครับ